ไม่ได้นานิตาช่วยเอาไว้นะป่านนี้นะ หญิงคงต้องเหมือนคนที่ตายทั้งเป็นไปตลอดชีวิตได้เลยจ้ะ
ค่อยสิบอกแล้วว่า มีค่อยอยู่ที่ไหน แม่ปนายน่ะมีแต่ความสุข
นานิตาหญิงนะไม่รู้จะตอบแทนพระคุณนานิตายังไงเลย เวลาที่หญิงเดือดร้อน มีแต่เรื่องทุกข์ใจ ก็จะพบเจอแต่นานิตาที่คอยเข้ามาช่วยเหลือหญิงตลอดเวลาเลยจ้ะ ขอบใจมากนะ
แม่ปนาย
นี่ยังไง
คือ เมื่อนี่ คงสิเป็นมื้อสุดท้าย ที่เราสองคน สิได้เจอกัน
นานิตา พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
คือ
ทำไมจะไม่ได้เจอกันอีกล่ะ
มันคงหมดหน้าที่ของค่อยแล้วนะ
นานิตา
แม่ปนาย นานอิตาผู้นี้ มันหู้ดี ว่ามันคือแค่ทาส รองพระบาทของแม่พนายเท่านั้น
นานิตา
บ่มีสิทธิ์เทียมเท่า แม่พนายต้องคู่กับราชบุตรอารยัน บ่ใช่ค่อย
ทำไมนานิตาพูดแบบนี้
แม่พนาย ค่อยบ่มีสิ่งใด ที่จะให้กับแม่พนาย เอาไว้ดูต่างหน้า เวลาที่ค่อยบ่อยู่ ค่อยมันมีแค่เพียง ดอกไม้ดอกนี้ ที่แม่ปนายเคยขว้างทิ้ง ค่อยมาส่งแม่ปนายถึงที่แล้ว คงจะหมด ธุระของไอ้บักนานอิตาผู้นี้แล้วนะ
นานิตา หญิง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หาพ่อยกก่อนขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะคะ ยิ้มค่ะ
อ๋อเขาถ่ายรูปเลยยิ้ม
ค่ะ
โอเค
ค่ะ บ๊ายบาย นะคะ
งั้นไม่ยอมกลับ ขอเห็น โอ้
นานิตา หญิง ก็ไม่รู้ว่าจะตอบแทนนานิตายังไง ธรรมรงวงมั่นวงนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของหญิง ถ้าอย่างนั้น หญิงจะขอฝากชีวิตของหญิง ไว้ในมือของนานิตา
ไม่เป็นไร วันนี้เราคงต้องจากกัน ข้าอยากจะขออีกสักอย่าง
นานิตาอยากจะขออะไร หญิงให้นานิตาได้ทุกอย่างเลยจ้ะ
เพื่อเป็นการยืนยัน ว่าบักนานผู้นี้ สิขอเป็นทาสแม่พระนายตลอดไป
นานิตา นานิตาจะทำอะไร นานิตา
ดูก็น่าสงสารนานิตา
ให้แม่พระนายจงรู้ ว่าบักนานผู้นี้ มันคือทาสของแม่พระนาย
นานิตา
ลาก่อนเด้อ
นานิตา นานิตา
บน ฉันมี แต่คงไม่ถึง
นานิตา
ฟ้า จึง มีเวทนา คอย ได้แต่คอยทุกครา
นานิตา
ดวงจันทราไม่ ลอย เลื่อนมาใกล้ เรา
นานิตา นานิตา
สร้างความเสียใจกับเรวดี
นานิตา หญิงสัญญา ว่าหญิงจะไม่มีวันลืมเธอเลย สักวันหนึ่ง เราคงจะได้พบกันอีกครั้งนะนานิตา
ยก